ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เข้าสู่เกม Outlast ใน DLC ของภาคหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาอยู่กันใน part ที่หกแล้ว ครั้งที่แล้วเรามาหยุดกันที่เอ่อเหมือนจะเป็นแทงน้ำหรืออะไรสักอย่าง ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูข้างล่างก่อนขึ้นนะ คุณยาม กระโดดอุ้ย โอเค ได้ละ ขึ้นไป แล้วไปไหนต่อ หน้าต่างบานนี้สินะ เย้ กดย่อดูหน่อย ไม่มีของ โอเค ไม่มีของตามพื้น ไป ทางนี้ ให้ไปทางนู้นเหรอ งั้นเดี๋ยวผมวิ่งรอบดูตรงนี้ก่อนนะ ก่อนไป อ๋อ ตรงนี้มันทางตันนะ มันผมเดาถูกแล้วเนี่ย โอ้ย แย่จังเลยฮะ วิ่งครับผม วิ่ง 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 กระโดด เกาะไหม ไม่ถึง โอเค ต้องสองเทคสินะ ถึงจะถึง ทำไม ทำไม วอลเลเดอร์เหรอ หรืออะไร ขึ้นไปดิ เฮ้ย ล่วง โอ้ ที่นี่มัน ร่วงมาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย ว่าแต่เสื้อผ้าเราเป็นอย่างนี้เองอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้อยากได้นางสาว แต่อาจจะเป็นเด็กสาวที่ไม่ใช่สายเรื่องเดียวกัน แกยังโตไม่พอที่จะสนใจเรื่องนั้นนะ เรามีปัญหาที่หนักกว่านี้ ให้หมอยแกขึ้นก่อนเถอะใช่ไหม แล้วเราค่อยมาพูดเรื่องสาวๆกัน โอเค บ้าเอ้ย โอเค ยังไม่ไป ยังไม่ไป ไปตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ มันบังคับให้ไปทางนั้นนะ โอ้ เหมือนจะรู้แล้วบังคับให้ไปทางไหน ทำไมที่นี่ดูเหมือนไม่ปลอดภัยเลยอะ ถ้าเรามีแขกจริงๆ ถ้ามีนะ เราจะให้เขาเป็นแพ้กับพวกเรา แกกำลังพูดเรื่องอะไรกัน เขาแค่ชอบได้ยินที่ตัวเองพูด เราต้องการแพะ มันมีเหตุผลอยู่นะ เพื่อแบกรับความผิดของพวกเรา เพศของเรา ระหว่างเลือดเนื้อ ของเรากับมีด แกอยากส่งเขาให้กัสกรีนสินะ นั่นแหละที่คิดเอาไว้ ฉันไม่อยากให้กัสกรีนมาสนใจพวกเรา เขาทำร้ายพวกเรา เขาจะจัดการแกนั่นแหละ ไม่มีประโยชน์หรอกที่จะรั้งห่างหมาบ้านี่เอาไว้ แค่ส่งแพ้รับบาปไปแทนพวกเรา สรุปคือจะให้เราเป็นแพ้รับบาปหรอ ยุคนี้ไปไหนไม่ได้ แล้วเขาให้เราไปไหนกันน่ะ นี่ไง โอ้ โอ้ ตาฉัน เริ่มจะผ้ามัวขึ้นทุกทีแล้ว โอ้ ของขวัญสำหรับเจ้าบ่าว อุ้ย บ้าเอ้ย ไม่มีอะไรสินะ ผมอยากได้ถ่านนะ เตียงนี่ซ่อนได้ ใช่ไหม ว่าละ ทำไมหัวใจมันต้องเต้นด้วยอ่ะ ทำไม เราแค่ออกไปลุยเท่านั้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย สวัสดี โอเค อ่านโน้ต ลงข้างล่าง อ่า โน้ตอันนี้ของเก่าใช่ไหม อันนี้แล้วผมไม่ได้อ่าน ไปช็อตจนไม่ คนฉลาดต้องกลับเข้ามาข้างในอีกครั้ง เหมือนกับว่ายิ่งผมพยายามอยู่เท่าไหร่ ผมก็ยิ่งวิ่งเข้าไปลึกในนั้นมากเท่านั้น ศพคนตายไม่มีผลอะไรกับผมแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าการฆ่าตัวตายให้รู้แล้วรู้รอดน่าจะเป็นสิ่งที่ฉลาดที่สุดแล้ว เงียบนะ ถ้าพวกมันจับพวกเราได้ พวกมันจะส่งพวกเราให้กับเขา ชายที่อยู่ชั้นล่างชายคนนั้น เลวร้ายมาก เลวร้าย เลวร้ายเหลือเกิน แต่เขาพูดอยู่ไหน อ๋อ เขาพูดอยู่นี่อยู่บ้าเอ้ย หาตั้งนาน เนี่ย มีวิทยุแต่ไม่มีถ่านไฟฉายให้ผมอะมันได้ด้วยหรอ ผมก็แค่อยากได้ถ่านไฟฉายเฉยๆไหมอ่ะ เฮ้ย มีหนูอยู่ในกำแพง ฆ่ามันเร็ว โอ้ ชิต ไปไหน ทางนี้ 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 ไอ้โง่นี่มันอยากตาย โอ้ ไม่มีอะไรเลยบ้าเอ้ย แล้วเขาให้เราไปไหน ไฟฉายก็กระพริบอีกแล้วผมอยากได้ทาน ใครสักคนตกลงมาที่พวกเราอยู่นี่ มันทำของพวกเราพังหมด จากท่อระบายน้ำนั่น น่าจะทำให้พวกเรา ใครอยากให้มันหุบปากไหมในที่สุดเลยพวกเรามีผู้บุกรุก
Water in time. Drill a hole
ร้านสายน้ำ ไม่เคยย้อนกลับ
The lot of you may as well be a pile of whelped possum. Tiny, pink, and deaf and blind. Go find yourself a
แกเนี่ยวุ่นวายเหมือน ไม่ปู่ไม่ตายสักทีนะ ไอ้พวกขี้ขลาดฉันเลยขายหน้าจริงๆเลย โอ้ยทำไมเหมือนจะให้ยิ่งเดินไปหาพวกนั้นอยู่เรื่อยเลย นี่ฉันเสียแบตเตอรี่ไปสองก้อนแล้วนะ ฉันยังไม่เจอแบตเตอรี่เพิ่มเลยอย่างนั้นเหรอ ดูท่าน่าจะให้ขึ้นกล่อง แล้วปีนขึ้นไปข้างบน อืม จริงด้วย เอ้ย มันอยู่นั่นไง จะทำไงดี
He'll do.
โอ้ ชิต
Once we agree.
โอ้หวัดดี โอ้ว้าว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 ปีนปีนปีนว้าฮ่าฮ่าแกปล่อยให้มันหลุดไป ไอ้ไร้ประโยชน์เอ้ย ไง โอ้ มันหนีไปแล้ว เจ้าบ่าวพวกเราจะถูกเล่นงานแน่ ยังไง ฝากนะ เดี๋ยวจะหาทางอื่น ไปทางไหนอะทางนี้เหรอ อุ้ยไอ้บ้าเอ้ย ปีน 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 ปีนดิ ลงทางนี้ เจ้าสาวมาแล้ว เจ้าสาวคุณมาแล้ว คุณกัสกิส
Give him other flesh, and he spares ours. Fucking idiot. He delivered his own self to Gluskin's head.
ก็มีถ่านไฟฉายบ้างแล้วล่ะปะ ไม่มีให้เลยเหรอ แย่ที่สุดเลยอ่ะ ฉันรู้สึกลางสังหรณ์ใจไม่ดีเท่าไหร่เลย ท่ามกลางศพที่บิดเบี้ยว ศพของผู้ชายมันถูกกรีดและดัดแปลงเพื่อเลียนแบบหรือทำให้เหมือนกับช่องคลอดไอ้ของแบบเนี้ย มีคนปกติที่ไหนกล้าทำแบบนี้กันนะ ลิซ่า ผมอยู่กับคุณเมื่อตอนที่ลูกของเราเกิด มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดเหมือนผมเคยเห็นมาถึงเมื่อกี้นี้ สิ่งเนี้ยมันออกห่างจากเหตุผลที่ผมเชื่อ และสิ่งที่ผมยึดเหนี่ยวจิตใจมาตลอด คุณมักจะบอกผมเสมอว่า ผมเป็นคนที่ชอบคิดมาก เป็นคนที่พยายามหาเหตุผลมารับรองได้ตลอด แต่ตอนเนี้ยนะ ผมมาเปลี่ยนมุมมองแล้วล่ะ ไอสิ่งที่ผมเห็นน่ะ มันคืออะไรกันแน่ ผมอยากรู้ แต่ผมรู้คำตอบนะ เพราะเงิน เพราะการทำกำไร และสิ่งที่เราทำเพียงเพราะเราทำได้ยังไงล่ะ เนี่ยผมอยากได้ถ่านไฟฉายอะ <laughs> จะหมดไปสามก้อนแล้วนะ เฮ้ย เสียงอะไรใครวิ่ง เสียงใครกรีดร้อง จริงๆที่นี่มันไม่ต้องใช้ถ่านไฟฉายก็ได้แต่ว่ามันมืดอะ ผมต้องพยายามประหยัดให้มากที่สุด โห ที่นี่ประหยัดไม่ได้อะมันมืดเหลือเกิน ผมเหลือสามก้อนแล้วนะ
Darling.
เฮ้ยจับจับชาหาที่รัก ทำไม ใครเป็นที่รักของแก
I'm awfully sorry, I didn't mean to.
ฉันขอโทษที่ทำให้เธอกลัว
I know I've seen your face.
Maybe just before I woke up. Though it seems like a dream now, being here with you. Let me fill you up. You don't have to be alone anymore. You could make me whole. I could fill that emptiness inside you. Darling, let's not be ridiculous. Let's come out and talk about it. Don't run from me.
เฮ้ยไม่เห็นไอ้บ้าเอ้ยมันเห็นไอ้ไว้ ว้าย
Did I frighten you? I'm awfully sorry, I didn't mean to. We've met before, haven't we? I know I've seen your face. Maybe just before I woke up. Though it seems like a dream now, being here with you. Let me fill you up. You don't have to be alone anymore. You could make me whole. I could fill that emptiness inside you.
โอ้รอดมาได้ละ นี่มันชุดเจ้าสาวนี่นา
When I was a boy, my mother often said to me, get married soon, son. How happy you will be. I looked all over, but no girlie can I find.
ไปไป ฉันเมาฉันได้แต่เฝ้ามองหาไปแต่กลับไม่เจอผู้หญิงสักคน ที่ฉันวาดฝันเอาไว้ ปิด ฉันจะมองหาจนจนกว่าจะเจอคนที่ถูกใจ แบตเตอรี่ขอบคุณครับ ฉันอยากเจอผู้หญิงคนนั้นจัง โอ้ชิตล็อก ไป เฮ้ย เฮ้ย ที่รัก อุ้ย ปิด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 ไปแล้ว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 ไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยกระโดดลงไป โอ้ล่วง ชิด เออขาฉัน โอ้พระเจ้า เธอเป็นอะไรไหม บอกสิว่าเธอโอเค ฉันรับไม่ได้นะ ถ้าเธอต้องทรมานด้วยอย่างเงี้ย ทำไม ทำไมเธอถึงต้องทำแบบนี้กับตัวเองด้วย นี่เธอยอมตายมากกว่าจะอยู่กับฉันงั้นเหรอ
Then be with me.
ทำไมอ่ะ ทำไมเธอต้องยอมตายด้วย งั้นก็ตายไปซะ นี่จะพาฉันไปไหน นี่เหรอ เซฟเกม แล้วเธอมีอะไรบ้างล่ะ ฮะ เราจะได้เริ่มกันต่อ ถ้าอย่างนั้น สำหรับ part นี้ก็ขอตัวไปก่อนละกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย